Five minutes, not even five minutes. สวัสดีค่ะพี่น้องจ๋ามื้อนี้ไอพาพี่น้องมาโคกใหม่นะคะไอบอกกับป้าว่าไอซีอยากไปโคกใหม่อยากไปตักเอ่อไออยากไปตักแบ็คเอ่อบลูเบอรี่ไอบอกพ่อใหญ่ว่าอยากไปตักบลูเบอรี่พ่อใหญ่บอกว่าโอเคเพราะฉันก็อยากไปเดินออกกำลังกายแล้ววันนี้ตรงที่ไอไปนะตัวที่ใกล้ๆเฮือนนะมันเป็นเขาชันไอก็เลยโอเคเราไปหา New Forest กันย่างบ่ฮอดห้าเก้าพี่น้องมานมานมานป่าใหม่ป่าใหม่ป่าใหม่
Immediately.
<laughs> อะไรกะเทนเหรอ
Oh, but not too far.
ประมาณ สิบกิโลจ้ะ
Yes, about ten, ten kilo.
นี่ค่ะทุกคน เป็นไงมาเลยยังไม่ได้ใส่คาถาเพียงเลยนะป้า I am not เพียง yet นะ you know เพียงอะติดถนนเลยจ้ะนี่ ก็เลยแบบเอาอุปกรณ์มาเต็มกระเป๋าเลย เพราะว่าอยากสิมาตักบลูเบอร์รี่นำมื้อนี้นะ นี่ค่ะหมานมากเลย five minutes not even five minutes ไปแบบช้าๆนะคะ วันนี้ I have photo man today ไปแบบ slow เนาะป้าเพิ่งจะมาออกกำลังกายกับไอจ้ะอันนี้เป็นเห็ดตะปูนะจ๊ะ กินได้แต่นี่แก่แล้ว เห็ดตะปูจะมีทั้งสีขาวแล้วก็สีเทาอย่างนี้ อันนี้พอดีกินเดี๋ยว แต่ว่าไอไม่เก็บนะคะ แต่ไอจะเปิดให้ดูว่ามันเป็นยังไง I will show you on my book นี่ เอาไปหมกสีแสบเลยจ้ะพวกเห็ดตะปูนี่
Mm-hmm.
นี่จะเป็นอย่างนี้ อันนี้ คือกินได้
Oh, I got the yeah.
นี่เบื้องนี้ขึ้นเต็มอยู่นี่เบื้องนี้
Mm-hmm.
สวัสดีค่ะโรบอคอป
สวัสดีครับ Chat.
Today ฝรั่ง
Today
and คนไทย
we are going to a new forest.
มาเดินออกกำลังกาย เพราะว่าแรกๆไอ้ก็บอกบอกกับป้าว่าบ่ได้บ่เป็นหยังไอ้บ่มาเด้อไอ้ บอกเพิ่นนะนะ
We go there or not? No?
ไปไปลุย ป่านี้ เป็นแห้งๆเนาะไม่เป็นไรง่ายจะข้ามป่านะมันนี่ ถ้าพ่อใหญ่เห็นเห็ดนี้ ไอ้หอมแก้มโชว์เลยมานี่ พ่อใหญ่เป็นจังได้เจ้าอยากออกเอ็กซ์ไซส์ เจ้ายื้อจื้อ ชั่วโมงหนึ่งแล้วได้กลุ่มเดียว อย่างข้างทางมันเนี่ยนะเพราะว่าญาติหลงจ้ะ ก็สิไปเรื่อยๆก็สิตกใจนำ ใบไม้หลายอยู่ใบไม้ร่วงหลายหลาย อีกจังน้อยแห้งร่วงหลายกว่านี้ใบไม้ ใบไม้นี่ไหม มันก็สิแบบกบเกลื่อนกับเห็ดนะคะ หายากอยู่เด้อป่าใหม่นี่ ก็บ่เข้าใจเจ้าของนะบางเทื่อ ไอ้ถามเจ้าของนะ เออทั้งๆที่แบบว่า เขาเอิ้นว่าคนพยศเอ้าบ้านอาย ทั้งๆที่เจ้าของมีป่าเนาะป่าเห็ดอะนะ ที่เจ้าของไปหาคู่มือ แต่อยากไปใหม่เรื่อยๆคนพยศ ไปค่ะ go to another
Yes, that, this is my life, finding always new forest for my.
อายเดินป่าเมื่อกี้นี่ประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมง ได้เห็ดแค่จุ่มนั่นจุ่มเดียว เดินจนเมื่อย จนอายบอกกับพ่อใหญ่ว่าปะไปส่งอาย ไปป่าเก่าซะ เพราะว่าอายเบิ่งทรงแล้วคงสิบ่ได้เห็ดมื้อนี้ อีกอย่างหนึ่งก็จะหกโมงแลงแล้ว พออายย่างเข้ามาป่าเดิมของอาย อายก็เห็นเห็ดกลุ่มนี้นะคะทุกคน คือทุกปีอายจะเป็นคนแรกที่ได้เห็ด ได้เก็บได้เก็บเห็ดดำนะคะ เห็ดดำขาส้มเป็นเห็ดสามดาวของฝรั่งเศสนะคะ ส่วนทางนี้อายก็ไม่รู้ว่าเป็นเห็ดจากดาว เห็ดขาส้มเพิ่นสิมีความเปราะกว่าเห็ดขาสีน้ำตาลนะคะ ป่าตรงนี้รอบแรกนะอายเข้ามาเบิ่งแล้ว แต่มันออกไม่เยอะนะคะ อายก็เลย มาจอบอีกเทื่อนึงนะคะ ก็ได้พอมกนะคะ วันนี้ทุกคน แต่ว่าป่านี้คืออายบอกว่าคนเดินก็ค่อนข้างที่จะค่อนข้างเยอะนะ อืม ในแต่ละครั้งมาก็ยังมีเห็ดติดไม้ติดมือกลับบ้านบ้าง แต่ทุกครั้งที่ไอป่าใหม่บางครั้งก็ได้บ้าง ไม่ได้บ้างนะคะ ชีวิตยูทูบเบอร์มันบ่ได้ง่ายพี่น้องจ๋า บางครั้งเหมือนวันนี้ไอไป สามถึงสี่ ชั่วโมงนะคะ ตัดคลิปออกมาได้แค่ สิบสองถึงสิบสาม นาทีแค่นั้นเอง เพื่อที่จะเอาเวลามาตัดต่อ เพื่อเวลาจะทำนั่นทำนี่แต่ละครั้งก็ค่อนข้างที่จะยากมากเลยนะคะทุกคน มันบ่แม่นเรื่องง่ายเลยนะคะ ในการที่จะเป็นยูทูบเบอร์ การใช้เวลาในแต่ละวันค่อนข้างหมดไปกับหนึ่งคือ เราต้องหาป่านะคะ เพราะว่าการทำ คลิปวิดีโอช่องของอายคือการทำมาหากินใช่ไหม หนึ่งคือไปหาโคกหาดงให้พ่อใหญ่ หาโคกหาดงให้อาย แล้วก็พากันไปจ้ะ เราไม่รู้เลยว่าวันนั้นเราจะได้เห็ดกลับบ้านไหม เราจะได้อะไรกลับบ้านไหม แต่ สิ่งที่เราต้องทำคือเราต้องออกไปในทุกๆวันนะคะ วันนี้ก็โชคดีที่กลับมาป่านี้แล้วเราก็ยังได้เห็ดพวกนี้กลับบ้านนะคะทุกคน อายก็เก็บไปเรื่อยๆนะ หันซ้ายหันขวาก็ได้ยินเสียงคนเดิน ก็เออก็ถอดใจอยู่เหมือนกัน แต่ไม่เป็นไร แรกๆอายบอกพ่อใหญ่ว่าอายสิย่างลึกกว่านี้ แต่ดูเวลาแล้วมันบ่เข้าท่านะ เพราะว่ามันหกโมงแล้ว หกโมงแลงแล้ว มาพากย์ได้มื้อนี้ เป็นหยังเจ้าคือได้มาพากย์ เพราะว่าข้อยบ่ได้เปิดไมค์แล้ว ช่วงนี้ยูทูบเบอร์บ่ค่อยมีหัวสมอง พ่อใหญ่บอก อืม เพราะว่าอายเป็นเบลอๆ อายกินยาแหม เออ อายปวดหัวเกือบสิคุมื้อ เออ ก็เลยลืมนั่นลืมนี่ พ่อใหญ่เลยบอกว่า โอ้ย ถ้าเป็นไปได้ ฉันอยากย้อนเวลา บ่อยากให้เธอเป็นนั่นเป็นนี่ บ่อยากให้เธอฉีดวัคซีน บ่อยากให้เธอเป็นโควิด อายบอกว่าอิหยังที่มันแก้ไขบ่ได้ก็บ่ต้องเว้ามัน มันเกิดมาแล้วนะ อิหยังที่บ่ดีเราก็บ่อยากให้มันเกิดขึ้นกับร่างกายของเจ้าของเนาะ อายบอกเจ้าของหั้นนะ บอกกับพ่อใหญ่คือกัน แต่พ่อใหญ่บอกว่าก็แม่นอยู่ แต่ว่าฉันไม่เคยเห็นเธอเป็นอย่างนี้นะ อายว่าก็ช่างมันดอกนะคะ ทุกเทื่อที่อายมาย่างแต่ละปีนะคะ อาจจะเดินได้ถึง สี่ถึงห้า ชั่วโมง แต่เดี๋ยวนี้ สองสาม ชั่วโมง อายก็เมื่อยแล้ว ทุกครั้งที่อายมาเดิน แต่ก่อนพ่อใหญ่เพิ่นสิกลับไปท่าอายอยู่รถแคมปิ้งนะคะ เดี๋ยวนี้พ่อใหญ่ต้องท่าอายอยู่รถ เพราะว่าอายเดินไม่ถึง สอง ชั่วโมงแค่นั้นแหละพี่น้องจ๋า อายก็ต้องกลับมาพร้อมป๊า เพราะว่าถ้าสมมุติว่าป๊าเพิ่นสิกลับไป มันก็จะทำให้เสียเวลา มันพอดีกระเทิน เพราะว่าแต่ละป่าก็บางเทื่อก็สิบกิโล ซาวกิโล สามสิบกิโล ป๊าก็บางครั้งก็ไปเดินกับอายแน่ จัก เอ่อ ชั่วโมง บางเทื่อก็สามสิบนาที แล้วเพิ่นก็เมื่อย เพิ่นก็ต้องไปรออยู่รถนะคะ อันนี้ก็เป็นชีวิตปกติของอายกับป๊า คือพาอายไปนั่นไปนี่ คือบางเทื่ออายบอกว่ามื้อนี้ฉันอยากไปเก็บบลูเบอร์รี่ ลาวก็พาอายไปจ้ะ ลาวบ่เคยจ่มนะคะ เพราะว่าหนึ่งคือเพิ่นบอกว่าฉันอยากให้เธอทำมาหากินด้วยตัวเอง แล้วเธอจะรู้ว่ามันลำบากขนาดไหน แต่ว่าฉันจะคอย support เธอข้างหลังนะ ฉันจะเป็นกำลังให้ จะเป็นกำลังใจให้เธอ เคยบอกนะคะว่าอายบ่แม่นสายพากย์ เออ พากย์เทื่อใดข้อยก็สะดุดทุกเทื่อนะคะ อันนี้นี่พี่น้องโชคดีนะบ่ได้ยินเสียงโกนของพ่อใหญ่นะคะ เพิ่นโกนขนาดเลยตอนนี้นะ เหตุที่อายต้องใส่ เอ่อ ดนตอกดนตรีก็เพราะว่าหนึ่งคือป๊าเพิ่นก็หลับ เพิ่นหลับไวนะคะ เที่ยงคืนเพิ่นก็หลับแล้ว แต่ว่าเวลาหลับของอายน่ะ ตีหนึ่งตีสองทุกวัน ทำคลิปทำนั่นทำนี่เพื่อสิโหลดเฮ็ดหน้าปงหน้าปก ก็ค่อนข้างที่จะ เอ่อ ช้า อายนอน ตีสองตื่นล่ะ ตื่นก็ประมาณพู้นละ เก้าโมงสิบโมงนะคะ แล้วทุกครั้งที่ทำไมอายถึงไปป่าช้า ไปป่าช้า เพราะว่าหนึ่งคืออายก็ต้องเฮ็ดคลิปกินเฮ็ดคลิปกินตอนเช้าเทื่อนึงก่อนนะคะ แล้วก็ออกเวลาบ่ายสองบ่ายสามคุมื้อ มันก็เลยเป็นการที่แบบว่าอายออกช้ามาค่ำแบบนี้นะคะ บางเทื่อกลับมานี่อายก็เมื่อยแอแลกับข้าวก็บ่ได้เฮ็ดพี่น้องจ๋านะคะ นี่คือกิจวัตรประจำวันของ เค พี พี เออ นั่นแหละค่ะอายก็เลยมาเว้าสู่พี่น้องฟัง ส่วนคนที่บอกว่าไม่อยากให้น้องอายทำคลิปสั้นเลยสาเหตุที่อายเฮ็ดคลิป สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า หรือไม่เกิน ยี่สิบ นาที เพราะว่าอายคิดว่าหนึ่ง อายคิดว่าคือคนเขาอาจจะไม่ว่างดูเราจนฮอด สี่สิบห้าสิบ นาทีนะคะอายก็เลยบอกกับเจ้าของว่าเออเฮ็ดส่ำนี้แหละพอดีประมาณ สิบห้า นาทีหรือ ยี่สิบ นาที ถ้าสมมติว่าสมมุติว่าคลิปนั้นมันพอดีกับเทิร์นมันนี่อายก็ฟาดไป ยี่สิบห้า ยี่สิบหก นาทีนะคะทุกคนจ้ะนี่ก็เป็นเหตุผลว่าทำไมคลิปอายถึงออกมาไม่เกิน ยี่สิบ นะนาทีนะคะแม่นว่าอายขี้ถี่คลิปหรือว่าอย่างไรนะคะ มันบ่แม่นเลยจ้ะเหตุผลของอายคืออายคิดว่าพี่น้องเบิ่งเป็น อี พี อี พี ไปมันก็พอดีจะสนุกนะ ถ้าว่าสมมติว่ายาวเกินไปมันอะมันก็อาจจะไม่สนุกอายก็คิดประมาณนี้นะคะทุกคนจ้ะส่วนเห็ดอันนี้นะคะ ถ้าสมมติว่าอายกลับไปอีกก็จะมีให้ เก็บอีกป่านี้เห็ดนี้เยอะมากนะคะ แล้วก็มีอีกป่าหนึ่งที่เป็นภูเขาที่ไอ้มักหลงนั่นแหละจ้ะป่าตัวนั้นจะเป็นเห็ดดำขาน้ำตาลนะคะ แต่ว่าเห็ดตัวนั้นอ่ะมันจะเหนียวกว่าเห็ดชนิดนี้นะคะ เห็ดชนิดนี้ดึงมามันก็เปราะส่วนการเก็บถ้าจะให้มันดีคือไอคิดว่าเอากรรไกรมาตัดนะคะไอเดินมาจักหน่อยไอก็มาเจอเห็ดหนังไก่ชนิดนี้ตกใจเลยเห็นทากฟ้าว่างเลยไอน่ะ คือมันสิจักกระเดียมพี่น้องจ้าทากนี่เป็นอย่างที่แบบ เวลาติดไม้ติดมือมาแบบว่าโอ้ยไอตกใจทุกครั้งนะคะ เห็ดหนังไก่นี่เป็นเห็ดที่ไอชอบหนึ่งเห็ดนะคะ รองลงมาจากเห็ด อ่าเห็ดผึ้งเนาะเห็ดผึ้งเห็ดอ่าหนังไก่แบบนี้ไอจะชอบส่วนเห็ดแพะบ่ต้องให้ไอกินก็ได้ เพราะว่าไอรู้สึกว่ามันมีความเขาเอิ้นหยังเหรอ ไอบ่มักอะมันหอมคือดอกไม้หรือว่าหยังสักอย่างไอบ่มักกับเห็ดปีกนกนะคะหนึ่งชนิดที่ไอไม่ชอบกินเลยบ่ให้ไอกิน ก็บ่เป็นหยังนะคะ แต่ส่วนเห็ดอันนี้ทำอะไรกิน แซ่บผัดกะเพราก็อร่อยแกงก็อร่อยนะจ๊ะเห็ดหนังไก่เป็นเห็ดที่กรุบๆอร่อยสำหรับอายมากเลยเนาะส่วนเห็ดดินเห็ดอีหยังนี่อายก็ชอบกินเหมือนกันนะคะทุกคนอืมส่วนพวกเห็ดมันปูอย่างมันนี่เพิ่งจะมากินปีนี้แบบจริงจังมันก็แซ่บคือกันแต่โดยปกติแล้วอายก็บ่เข้าใจว่าเป็นหยังอายคือกินน้อยนะปีที่แล้ว ส่วนเห็ดขัดทอดคันตะเลนหรือว่าที่อายเก็บเมื่อกี้นี่ก็อร่อยเหมือนกันแต่ก็ไม่เยอะอันนี้เป็นเห็ดปวกเห็นทากค่อยก็ว่างอีกแล้วพี่น้องจ้ะอันนี้มันเน่านะคะ เห็ดปวกนี่ก็ เป็นเห็ดหนึ่งในสามที่อายมักก็ได้นะคะทุกคนจ้ะ
โอเคนะคะ ทุกคนจะสำหรับวันนี้ไอก็ขออนุญาตกลับบ้านก่อนนะคะ ยังดียังโชคดีที่ได้เห็ดดำกับเห็ดหนังไก่นะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาจะหนึ่งทุ่มแล้วเดี๋ยวจะไปซื้ออาหารนะคะสำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตไปก่อนนะคะ ขอขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจหลายๆที่จะได้ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย